สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผม จักริน รถปลดป้ายนะครับ ทางช่องเรานะครับทำแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ต้องกราบเรียนนะครับ พี่น้องนะครับที่เข้ามาทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมนะฮะบางท่านก็ไม่รู้นะครับว่า ทางช่องขายรถอะไรนะครับ ย้ำนะครับผมนะฮะ ทุกคลิปเลยนะครับ ผมก็จะเรียนพี่น้องนะครับ ว่าทำรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ วันนี้ก็มีรถมานำเสนอเหมือนกัน คันนี้นะครับ เป็นรถปีห้าห้านะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ ผมใช้น้ำมันระบบเดียว รถของเรานะครับ ผ่านการติดแก๊สทุกคันเลยนะครับ ที่ขายมานะครับ ทางอู่ก็จะเอามาทำใหม่นะครับ ผม แล้วก็ ทำ remap นะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ body ภายในนะครับ ผมเราทำใหม่ให้หมดนะครับ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้นะครับ ผมในราคาย่อมเยา อันนี้สำหรับลูกค้าที่ สมาชิก F เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ชอบรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ผมนะฮะรถปลดป้ายนะครับ ทุกคันเลย บางคนอาจจะมีความคิดเห็นต่างแตกต่างกันไปก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีรถมานำเสนอครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับโดโอรถปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นตัว E นะครับ ผมสำหรับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทางช่างของเราก็กำลังทำกันทำความสะอาดเตรียมพ่นนะครับ เดิมๆบางๆนะครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ เดิมทุกทุกทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น body ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ากระจกหลังกระจกด้านข้างนะครับ นี่ก็ให้ช่างทำความสะอาดนะครับผม ก็ไม่อีกไม่นานนะฮะก็เสร็จนะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับสำหรับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจอยากมาดูก่อนก็ได้นะครับ ที่บ้านแต้นะครับวิธีวิธีทำขั้นตอนทำนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับที่ บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อู่เราอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ผมเพราะว่า อ่าไม่ได้ไป รบกวนสิทธิ์ใครนะฮะเพราะว่ากลิ่นสีอาจจะแรงนิดหนึ่งก็ มันปลอดภัยด้วยนะครับทำอยู่ข้างนอกนะฮะ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ นี่นะฮะก็ ขัดกันนะฮะ เป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับขับดีนะฮะช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับ ราคาคุ้มค่าแน่นอนสำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศอยู่ตามทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ การทำงานการขัดสีการทำความสะอาดนะครับ แต่ละคันนะฮะ นี่นะฮะก็ยังไม่เสร็จง่ายนะครับ เป็นการเตรียมพื้นนะครับ แล้วก็เก็บรอยนะฮะ ยังอีกหลายขั้นตอนนะครับ นี่แค่เริ่มนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตผมขอยุติการถ่ายคลิปก่อนนะครับ ทนกลิ่นสีไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมพี่น้องนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องชม ยังไม่มีใครจองนะครับคันนี้นะฮะพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ที่ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ไว้คลิปต่อไปผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ